เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Base Player กันนะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่น matchday นะ จะลง matchday คือผมจะใช้ full team ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมกำลังจับคู่อยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาจะ มาใน ชุดทีมอะไร ช่วงนี้ก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆหน่อยนะ ช่วงนี้โควิดแม่งโคตรแรงเลย ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันบ้างนะอ่ะจับคู่กันได้แล้วมา บาเยิร์นมิวนิกนะ ของผมมาใน full ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีนำโดยแอนดี้โคนะครับ แล้วก็มาคัสแรชฟอร์ดบูโน่เฟอร์นันเดสป็อกบา แล้วก็มาติดแม็กทอมิเน่แล้วก็ลูกชอ มาฝั่งทีมเยือนครับ ของบาเยิร์นมิวนิกครับนำทัพโดยเลวันดอฟสกี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอาราบานะครับ เอาอาราบายืนซ้ายเลยเหรอ จะมีเปลี่ยนแผนตอนที่ลงไปเตะหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ไป เราไปชมกันก่อน ช่วงนี้ใครออกไปไหนมาไหนอ่ะ ก็ระวังระวังกันหน่อยนะ เพราะว่าโอ้โหแม่งเชื้อแม่งแรงมากเลยช่วงนี้ เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะ เอาละ เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันดีกว่านะ ยุค New Normal ไม่รู้แม่งจะเล่นผม normal หรือเปล่าเนี่ย เอาครับ เกมเริ่มครับ เลวันดอฟสกี้เคลียร์บอลครับไปที่คิมมิกครับ มาอยู่ที่เลวันดอฟสกี้นะครับ ส่งไปที่มุลเลอร์ครับ ตอนนี้เป็นฝั่งของไบเยิร์นบุกตอนนี้ผม เอาตัดกลับมาได้แล้ว เอาละครับ มาคัตแรชฟอร์ดเข้ามาลูกนี้ยิงขวาเข้าไปเรียบร้อยครับ โอ้โห นำออกนำอย่างรวดเร็วครับ1-0โอ้ยยัดเข้าให้จัดเข้าไป เอาละครับ matchday มันบางทีมันจะหน่วงๆหน่อยนะ แต่ก็พอเล่นได้อะคือต้องกะจังหวะดีๆหน่อยอะจับจังหวะ แบบออกบอลให้เร็วหน่อยอะมันก็จะพอไปได้อะ มาครับว่าที่เกมต่อครับมาถึงแอนดี้โคลูกนี้เปิดเข้ามามงไม่ถึงแม่งเดวิดแม่งมงออกไปก่อน มาบอลมาที่กันนาบี้ครับกันนาบี้ส่งยาวไปเลวันดอฟสกี้ส่งมาถึงอาราบาครับโอ้โหเอาอาราบามาเล่นปีกซ้ายเลยลูกนี้อาราบาจะมีทีเด็ดหรือเปล่าเลวันดอฟสกี้มาถึงมูเลอร์ซัดเข้าไปด้วยขวาโอ้โหลูกนี้ออกติดเซฟครับเดคาลูกนี้โอ้โห ล้มหัวทิ่มแดกยาเลยกูแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาครับ1-1โอ้โหนี่11 นาทีนี่ยิงกันไป1-1นะโอ้โหวันนี้แม่งแววแม่งเดือดว่ะกลิ่นอายความเดือดแม่งมา เอาครับแมนยูได้บอลครับตอนนี้บอลมันอยู่ที่มาติดอุ้ยโดนแย่งโดยมุลเลอร์ครับ แล้วก็ มาถึงอาราบาโอ้โหมาถึงเลวันดอฟสกี้ซัดลูกนี้โอ้โหขึ้นนำ2-1ครับ กูนำอยู่ดีอะไรวะเนี่ยโอ้โห โดนเขากลับมานำเฉยเลยอ่ะ โอ้ยกินเดือดมากินเดือดมาเอาละลูกนี้ มาบอลมาอยู่ที่บูโน่ครับเราต้องสู้ต่อไปครับเวลายังเหลือเยอะนะนาทีที่19เองนะ บอลมาอยู่ที่ ตอนนี้อาราบาครับอาราบาส่งมาที่เลวันดอฟสกี้ครับมาถึง กอริก้านะครับเมื่อกี้ เลวันดอฟสกี้ครับโอ๊ตจะส่งเข้ามาให้กานาบี้ไม่ถึงนะครับโดนดักไว้ก่อนนะครับลูกนี้ลินเดลอฟดักไว้ได้บอลแย่งกันโมงอยู่ตอนนี้บอลมาที่อาราบานี่บอลไวเหมือนกันนะบอลเร็วอยู่เหมือนกันนะ กอริก้าครับกอริก้าลูกนี้ซัดซ้ายเข้ามายังติดบล็อกอยู่ครับโอ้โหลูกนี้ เอาแล้วครับตอนนี้บาเยิร์นนี่เริ่มคึงนะคึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วตอนนี้โอ้ผมโดนนะแต่ตอนนี้ผมโดนนะอาราบาส่งมาสั้นๆมาที่ซาครับลงมาไม่ถึงเลยวันดอฟสกี้โอ้โห น่าเสียดายลูกนี้ โอ้โห นิดเดียวเองเกือบโดนอีกแล้วโอ้ 3-1โอ้โห วางบอลยาวมาก่อนเลยครับลูกนี้ บอลมาอยู่ที่มาติดครับมาถึงบูโน่ เอาไม่ได้ครับบอลมาถึงลูกชอครับลินเดลอฟครับแล้วมาแม็กควายครับ ปานบิดซาก้านะครับลูกนี้ปานบิดซาก้ามองหาเพื่อนก่อนหนุนต้องคอมบิเนมักเทมเนส่งมาที่บูโน่ส่งให้ไหลไอ้นิโคจริงๆลูกนี้โอ้โดน นอยเออร์ปัดไม่ได้ครับ แล้วแม่งก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่นู้นน่ะกูได้เตะมุมไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อนโอ้โหไม่ได้เตะมุมด้วยแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาบอลมาที่นอยเออร์ครับเกมเริ่มต่อครับนาทีที่34บอลมาถึงอาราบานะครับมาถึงมูลเลอร์ครับมูลเลอร์ออกมาทางขวาให้กอเรก้าส่งติดบล็อกบาร์ครับบล็อกบาร์แม่งไม่ถึงขาสั้นไงมึงไอ้บ้าเอ้ยตัวออกจะยาวยังตัดได้อยู่ครับลูกนี้โอ้โหมาถึงแม็กโทมิเน่ครับไม่ยอมไม่ได้โอ้โหโดนนำเฉยเลยนำเขาอยู่ดีๆอุ้ยเอาบอลมาถึงแม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่เปิดเข้ามาอันนี้โคไม่ถึง โดนสกัดไว้ก่อนกองหลังเขาตัวใหญ่นะของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยพวกซูเล่อย่างเงี้ยโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แม็กโทมิเน่ครับเบียดเอาไม่ได้กอเรก้ามาส่งมาที่กานาบี้ส่งมาที่เลวันดอฟสกี้ครับเลวันดอฟสกี้มองเห็นกานาบี้แต่โดนดักไว้ก่อนนะครับ บอลมาอยู่ที่แมนยูครับเอาคืนได้แล้วครับตอนนี้ไหลมาให้บูโน่โอ้โหลูกนี้สวยมากเลยครับลูกนี้มาคัตแลฟอร์ดถึงไม่แม่งเอ้ยเร่งรถมอเตอร์ไซค์กูทีโอ้โห ไปไม่ถึง โอ้ยบอลมาที่เลวันดอฟสกี้ทีนึงบอลมันเร็วมากเลยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห จบครึ่งแรกไปครับ2-1จากตอนแรกแมนยูขึ้นนำอยู่นะครับโอ้ครองบอลนี่เท่ากันนะเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเขา 85% ของผม 77% นะ ก็ เฮ้ยยังสูสีอยู่ ยังไงก็ ต้องไปวัดครึ่งหลังอีกทีนึงนะโอ้โหแม่งนำอยู่ดีเลยวะอยู่ดีแม่งโดน2ลูกเฉยเลยอ่ะนึกว่าจะนิ่มๆนะโอ้โห เข้าสู่ครึ่งหลังครับมาครับแมนยูเป็น ผู้เริ่มเขี่ยลูกครับมาถึงแรชฟอร์ดซัดลูกนี้ขวามเขาให้ไอคอนิกแม่งของดีจริงๆเลยเว้ยโอ้โหคมกิ๊บลูกนี้2-2แล้วเอาแล้วกูว่าแล้ววันนี้เกมเดือดแน่เลยดูทรงแล้วโอ้โหเปิดหน้าแรกกันชิบหาย เอาครับบอลตอนนี้มีการปะทะกันอยู่กลางสนามยังไงครับแม็กทอมิเน่ไปทำฟาวครับ ไปทำฟาวมุลเลอร์นะครับลูกนี้โอ้โห โดนฟาวก่อนแล้วกูแค่เบียดเองจานอะไรวะเนี่ยปะทะหน่อยไม่ได้ไปเล่นเปตองไหม อุ้ย บอลมาที่เดวิดครับเดวิดส่งที่อาราบาอาราบาส่งที่เดวิดเดวิดมองหาเพื่อนจะส่งยิงแม่งเลยเลวันดอฟโอ้ยโดนจนคานเลยชิบหายโอ้ยเกือบโดนแล้วกูอุตส่าห์เพิ่งตีเสมอมา 2-2 เองอะไรวะเนี่ยเอาครับได้สวนกลับครับแอนดี้โคมองหาเพื่อนเจอบูโน่แล้วบูโน่มองหาเจอป็อกบาเติมมาให้มาถึงแอนดี้โคแอนดี้โคไหลให้แรชฟอร์ดลูกนี้มึงจะเหลือไหมเนี่ยโอ้โห ตัดเขาให้โอ้เต็มขวาเต็มๆครับดีดเป็นงามนะนอยเออร์บอกไม่ไหวกูเจ็บมือแล้วไอ้ชิบหายแม่งครึ่งหลังแม่งโดน2ลูกเลยกู โอ้โห นาทีที่57ครับ เกมเริ่มต่อนะครับเอาแล้วครับตอนนี้มันกลับมานำแล้วบอกว่าดูท่าทางเกมนี้มันจะเดือดมากเลยนะทุกๆคนนะเพราะว่าแม่งแววแม่งมาตั้งแต่ตอน ต้นเกมเลยอ่ะโอ้โหมาถึงแม่ง 1-1 2-1 เลยอ่ะ เอาแล้วครับบอลมาอยู่ที่ป็อกบาครับมาถึงแอนดี้โคครับแอนดี้โคมองหาเพื่อนมาคัตแรดฟอร์ดมาคัตแรดฟอร์ดโอ้ลูกนี้ลูกโอ้ยน้อยไม่ไหวแล้วโอ้ย หมด10เซฟเลยลูกนี้ แมนยูขึ้นนำแล้วครับ4-2โอ้โหอย่างมันเลยนะแมตช์นี้ จากตามหลังแล้วมันนำแล้วอ่ะตอนนี้ผัดกันนำอ่ะโอ้โห บอลมาอยู่ที่ ลินเดเลฟครับลินเดเลฟส่งที่มาติดส่งที่บูโน่บูโน่ส่งมาติดทีนึงส่งมาที่ป็อกบาป็อกบาบองส่งอะไรของมึงนี้โอ้โหเผื่อเป็นกิโลเลยบ้าเอ้ยใครจะวิ่ง เอาครับมาบอลมาถึงอยู่ที่แอนดี้โคครับกำลังแย่งกับเออร์นันเดสอยู่ครับแอนดี้โคยังหนีออกไปได้นะหนีออกไปได้เออร์นันเดสไม่ยอม จะมาเบียดกันอย่างนี้ได้ไงตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน บอลมาถึงที่คิมิครับโอ้ยกูพาไปกูเหนื่อยไปแล้วเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยบอลมาถึงแกนาบี้แกนาบี้ส่งมาไม่ถึงกับเอ้าชิบหายแม่งชนกันเองอะไรวะเนี่ยโอ้โหรอดตายเฉยเลย เลวันดอฟก็คงงงนะแม่งไม่คิดว่าแม่งจะหลุดมาอย่างนี้โอ้โห ใครจะไปคิดไม่งั้นก็ซัดได้แล้วนั่นน่ะโอ้โห รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะทุกๆคนนะ เอาครับเกมเริ่มต่อครับนาทีที่76ฮะตอนนี้ขึ้นนำอยู่4-2นะครับ บอลอยู่ที่อาราบาครับมาถึงมูเลอร์ครับ มูเลอร์ส่งมาให้คิมิกคิมิกส่งให้เลวันดอฟสกี้มองหาเพื่อนอาราบาโอ้โหหลังหักมึงเล่นสิมึงไม่เล่นโอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ยอาราบา คงบ่นยับเลยนะมึงไม่เล่นล่ะ มึงไม่เอาบอลไปล่ะโอ้ยกอริก้าดักบอลได้นะลูกนี้ครับกานาบี้มาถึงเลวันดอฟสกี้จะโอ้โหจะหลบลูกนี้คงจะหลบแล้วจะยิงเลยบอลอยู่ที่กานาบี้ซัดเข้ามาโอ้โหติดเสาอีกลูกนี้เอาละคุณพระช่วยโอ้โห โอ้ยเสาช่วยไว้ บอลมาที่บูโน่ครับเกมเริ่มต่อบ็อกบาเริ่มเหนื่อยแล้วแม่งเริ่มคอตกแล้วชิบหายโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินเกมนี้ใช้พลังเยอะอ่ะวิ่งกันทั้งเกมอ่ะบอลมาถึงแอนดี้โคครับแอนดี้โคจะยิงเข้าไปโอ้โหโดนเซฟโดยน้อยสักหนึ่งทีนึงโอ้โหนั้นบอลแม่งเบาไปโอ้โหนอยเออร์บอกเซฟอย่างเงี้ยสบายมือกูไม่เจ็บหรอกโอ้โหเอาบอลยังมาก็ติดโบเต็งครับ บอลมาที่อาราบาส่งให้เดวันดอฟสกี้ครับเดวันดอฟสกี้ลากเข้าไปมองหาเพื่อนเพื่อนมาแล้วอาราบาเติมให้อาราบาจะหลบไปหนึ่งครับโอ้โหหลบลินเดลอฟได้แต่ไม่ผ่านมาติดนะมาติดมาช่วยด้านหลังไว้มาถึงแบ็คเอ้าหมดเวลาครับโอ้โหกรรมการเป่าจบยุติการแข่งขัน4-2โอ้โห โอ้ยสะใจมากเลยแมตช์นี้ ผัดกันนำคนละครั้ง ก็มีเสียวๆอยู่เหมือนกันนะนี่เปอร์เซ็นต์การครองบอลนี่พอๆกันเลยนะไม่หนีกันมากเท่าไหร่นะเพราะ เปอร์เซ็นต์ผ่านบอลก็ใกล้เคียงกันไม่มากเท่าไหร่ ก็ โอเคครับจบไปแล้วครับกับแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเอากูแม่งเออเลย โอ้ มันจัดทุกคนแมตช์นี้ สนุกจริงๆผัดกันซัดแล้วซัดแบบลูกสวยๆกันเยอะนะยังไงก็ คลิป ในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับในของ MathDay นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้กับช่อง Base Player ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับช่วงยุค New Normal รักษาตัวเองให้กันดีๆนะครับดูแลตัวเองกันดีๆนะครับอยู่ให้รอดถึงซีซั่นหน้ากันนะครับโอเคครับวันนี้จบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม